กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่กับเกม MU Archangel นะครับ วันนี้เราจะ วอลกิวกัน ใกล้แล้วเหลืออีกประมาณ นาทีกว่าเดี๋ยวก่อนจะวอลเดี๋ยวผมต้องไปอัพพลังก่อน ผมจะตีบวกอาวุธให้บวก14เหลืออยู่2อัน อันดับแรกเราจะต้อง ซื้อพวกอัญมณีก่อน อันนี้เราซื้อ อันนี้4 4มันใช้อย่างละ4กัน1 2 3 4ต้องเอาคิตตันไม่ใช่คิตตัน <laughs> การเลตต้องดึงการเลตออกมา <coughs> ทันไหมวะเนี่ย เอาการเลตออกมาสัก 5,000 ก่อน 5,000 ต้องรีบรีบรีบหน่อยรีบหน่อย กดเลย บวกไปแล้ว ไม่พอไว้เพื่อนๆเอ้ย 5,000 ไม่พอ 300 ไป อีกนาทีนะไม่ถึงนาที โอเค บวกพลังโจมตีอีก 2.5% เมื่อกี้พลังบวกประมาณ 40,000 กว่า เดี๋ยวที่เหลือค่อยไปต่อ เก็บก่อน ศึกชิงปราสาทพอดี ตอนนี้พลัง 7,930,000 จะ 8 ล้านละ ไป สถิติ กิวนี้สุดด้วย ได้เยอะได้เยอะ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ ใจพร้อม ผมใส่ปีกเทียร์หนึ่ง อย่างเท่ ไม่อยากใส่ปีกใหญ่อะใส่ปีกใหญ่แล้วมันเทอะทะมันมองไม่ค่อยชัดใส่ปีกน้อยมันก็เดินได้เหมือนกันเนี่ยมันก็ลอยได้ โอ้พอนี้เสร็จอัพอะไรไม่ได้เลย รอเวลา1 นาทีบรรลุธรรม เช็คสถานการณ์ก่อน กิวเรามีมาทั้งหมด 12 คน โอ้โห ฝั่งนั้น 14 6 PH ผมเคยแพ้นะจำได้กิวเนี่ย แต่อาทิตย์ที่แล้วผมชนะ คนห่างกันเยอะอยู่ ไม่ก็พอๆอ่ะ15 15 13 15 กับ 13อัปเดตล่าสุด เรามีแค่นี้เนี่ย โอ้ โดด มาดิครับ มาดิครับ พร้อมมาครับ ตีรูปปั้นให้แตกๆให้จบๆไปก่อนเลย โอ้โหนัวเนียเลยอะดูดิ นัวเนียนัวเนียเลยอะ มันแน่วันนี้บอกเลยนัวเนียนัวเนียคนให้เพียบภาพ มีกระตุกกันมั่งเนี่ยวันเนี้ย เดี๋ยวเราจะต้องไปเอารถเรามีเทคนิคอยู่ รถมันตีกับรถได้ คนมันตีรถไม่ได้มันตรงนี้เนี่ย โอ้โหกระโดดเป็นกบยังเป็นไรนะ มาเตะมาเตะ โอ้โห damage เขาสูงจัดเราก็สูงอยู่ เราล่วงแล้วอ่ะ ทำท่าว่ะ ทำท่าเรื่อง10 16 13เราได้ตีเขาได้กัน ก็มาดีครับก็มาดีครับ กันอยู่ก็กันครับ เราคอยดูก่อนคอยดูก่อนเดี๋ยวมีคนมาซ่อม มีคนกันอยู่เราปล่อยเลย เราไม่ตีเราไม่ตีเราปล่อยเราปล่อย ปล่อยเขาตีกันไปก่อน รถมาสร้าง รถมาซ่อมก็ยิงดิเอาไว้มา โอ้มันซ่อมเสร็จว่ะเพื่อนๆมันซ่อมเสร็จก็ล่าดิ มันซ่อมไปเลย นี่นะแม่งใช้รถซ่อมเนี่ยแม่งดีตรงนี้เนี่ย ยิงเข้าไป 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 มันเพิ่มเลือดได้นะ แตกไปได้ ถอยก่อนดีกว่าถอยก่อนถอยก่อนเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่เนี่ย มันจะมาซ่อมลูกปั้นอะไร เดี๋ยวเราเอารถไปก่อนพอถึงเวลาเราค่อยลงรถเอารถไปยิงรถ ยิง โอ้ลงรถไม่ทันตายเลย เหลือกี่นาทีวะเนี่ย10 กว่า ทนกันอยู่เราไปแล้วนะ เราไปแล้วนะ ตัวไหนยังเนี่ย โอ้โหเจ็บนะ โอ้โห เลือดไหลเป็นน้ำเลย หิวโอ้โดนอีกแล้วโอ้เรียบร้อย โดนตีหน้าประตูต้องเอารถมายิง แม่งซ่อมยังเนี่ย โอ้ยิงมันดิ เอารถไปดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปโดดลงเอา ไปดิไปดิ ไปดิ อะไรวะ ตีแรงกันจังวะถามหน่อย ตียากจัดเลยนะ นี่จะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนี่วะ ไม่เข้าไม่เข้า อยู่หน้าตายนะอยู่หน้าตาย เราอ้อมเราอ้อม อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแล้วใส่เลย โดดออกมาก่อนโดดออกมาก่อน หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อนเจ็บเจ็บ ขอก่อนขอพักก่อน เข้าได้แล้ว เข้าได้แล้ว เข้าได้แล้วตายแล้ว ใจเพชรนี่ก็มีสิทธิ์ได้อยู่เนี่ยแต่โหดูมันยืนกันกันแน่นเตียบเลย แน่นเตียบเลยแน่นเตียบเลยแม่งซ่อมนั่นซ่อมในได้ เอา กำลังจะเข้าเลย ทีนี้แม่งซ่อมยาว มันปิดนอกแล้วอะ นั่นไง เหนื่อย มันอยู่กันตั้งหลายคน ไปตรงๆตายแน่ หนูที่แม่งจะกันนอกได้ไหม มันต้องโถมเข้าไม่โถมเข้าเอาไม่อยู่หรอก กิวเขาก็แรงอ่อนแล้วที่ไหนล่ะ มันรอแตกแน่นอน เรียบร้อยนอกซ่อมเสร็จอีก มันไม่กันกันวะ เนี่ยแม่งเดินอยู่เนี่ยแม่งเดินอยู่เนี่ย โอ้ ตีไม่แตกหรอก รถแม่งบานเลยเนี่ย แม่งซ่อมในเสร็จแล้ว แม่งซ่อมนอกอีก ตีเข้าไปดิ แม่งไม่มีใหม่ถ้ามีใหม่น้ำมันเลยให้โละไปเลยเสียงอะ คอยเช็คแผนที่เรื่อยๆเนี่ยแม่งยืนแอคตาแม็กมาร์ทอยู่หน้าประตูเนี่ยเอาไว้ทำไมอะมาตั้งหลายคนนะ หวดเข้าไปดิ ถ้ามันซ่อมประตูไม่ได้อะเราก็เติมได้ ตอนนี้มันไม่มาออกมาหรอกมันต้องออกมาแค่ไม่กี่คน มันกันในอย่างเดียวตอนเนี้ย รถแม่งซ่อมอยู่เนี่ย เนี่ย โอ้ ยิงไม่ทันหรอก ในแม่งก็ซ่อมเหลืออีก4 นาที ไล่ตีประตูใหม่ มันวาร์ปได้อะเราวาร์ปไม่ได้เราเดินเอาอะ มันวาร์ปแป๊บแป๊บแป๊บมันถึงแล้ว มันตีหูแตกอะ มันซ่อมนอกกับในกลางมันไม่ซ่อม เนี่ยยืนอยู่เนี่ยตีมันไปดิโอ้โหตาย ตายแล้วถ้าเพชรแม่งถูกกว่านี้นะจะกดเกิดใหม่แล้วเนี่ย10 เพชร เนี่ยแม่งซ่อมอีกแล้วโอ้ มันแม่งยิงไม่ได้อะ อ๋อเปลี่ยนฝั่งจบแล้ว เราและทีเนี้ย ป้องกัน เอารถไปซ่อมบ้านอย่างเดียว3 นาทีสุดท้าย เพื่อนเราเอาอยู่ หมอรู้โอ้โหแม่งตีนอกแตกอย่างไว ต้องค่อยๆนะหลบต้องหลบ รอมันเข้าอันนี้ก่อน มันเริ่มตีนี่แล้วเราออกแล้ว มันเข้ามารูปปั้น ไหนแล้ว กลางแตก กลางแตกเราซ่อมนอก เพราะยังไงถ้าซ่อมนอกได้พวกที่ตายอ่ะมันเกิดใหม่มันเติมลำบาก ประตูมันยังไม่เข้าไอ้นี้ นอกเสร็จไอ้พวกที่ตายเข้าไม่ได้อ่ะ ตีดิไว้ไหมอ่ะ โหแม่งเข้าไหนสุดแล้ว เราอยู่ไหมเนี่ยเพื่อนเนี่ย โอเคตายเกิดใหม่ มังกรฝ่ายป้องกัน โอ้แม่งเอารถยิง มึงเอารถตรงไหนวะ โอ้โหเรียบร้อยไม่ทัน ทีกว่า ไม่ทันอะ แพ้ เรียบร้อยดีหมอยังไงก็ไม่ทัน มันต้องคอยมีคนปิดประตูในอ่ะ ไม่ทันหรอก40 วิไม่มีทางแตกมันกันในอย่างเดียวแล้วทีเนี้ย ได้เท่าที่ได้อะ30 วิ 20 วิ ยิงไม่เข้าไปดิมีแต่รถตอนนี้ไม่มีอะไรเลย เต็มที่หมอ เรียบร้อยดี ของเยอะอยู่นะเฮ้ยมีขนนกมาเว้ย ขนนกสร้างปีกนี่อาวุธ นี่อะไรเนี่ย หน้าไม้มีขนนกมาได้โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้โอเควอลกิวก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่ด้วย ริมพันกันอัดคลิปทีไรแพ้ทุกทีเพราะไม่อัดคลิปแม่งชนะไปได้บายสวัสดีครับ